ลิเกเลิกก็เนี่ย พี่ไว้พี่ไว้ ไอ้เบล เอาเบลไปไหนอะ ออกมาเล่นกับกูก่อน
ไป
ลิเกเลิกก็เนี่ย พี่ไว้พี่ไว้ ไอ้เบล เอาเบลไปไหนอะ ออกมาเล่นกับกูก่อน
ไป
ยานแต่ทางอายมาหลอกให้หาพรหา
อย่ามาเล่นมายั่วสมาธิเดี๋ยวนี้
หากไอ้ฮักจริงทางน้องบ่มีปัญหา
อย่ามาแตะ โอ้ยมันเขินลุกหมดแล้ว
ยินดี ระบายเข้ามา
อย่า
เป็นเคยพ่อตาแม่ยายผู้เมือง
ไม่ชอบ สมากลับไปเลย
มึงสนุกอยู่คนเดียว
ไม่ชอบเลยที่มีเล่น
เขาไม่ได้มาด้วย
สบาย ไม่ใช่ไม่ได้มาไง จะมา
ทำไมอ่ะ
ทะเลนนะนะทะเลนแล้ว
โอ้พ่อสามเธอ
ตามเคยเหรอ
น้ำยังบ่เคยหักใคร
หยุด
อยากแต่ทางอายมาหลอกให้หาพรหา
ชบา ไม่ชอบ
หากไอ้หักจริง
หยุด
น้องบ่มีปัญหา
หยุด บอกให้หยุดชบา
ยินดีรับอายเขา
หยุด
โอ๊ย
โอ้โห เฮ้ยเขาเกียบ ชบา
โอ๊ย
โอ้โห
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ชบา โหเอ้ย
โอ๊ย
เมื่อกี้ก็ถูกแล้ว
ยุบเป็นรอยตูด
ตายตายตาย
โอ๊ยขอโทษ
ยังเหลืออีกสองถุง
เออมึงนี่นี่
โอ้พ่อสามเชย น้องยังบ่เคยหักใคร
หาเรื่องหาราวแล้ว
กลับไปเลยกลับไปเลย
ชบา
ยานแต่ทางอายมาหลอกให้หาพรหา
อย่ามาเล่นมายั่วสมาธิเดี๋ยวนี้
หากไอ้หักจริงทางน้องบ่มีปัญหา
อย่ามาแตะ